ขอกราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทาง FC ฝั่งไทยเนาะแล้วก็พี่น้องทางประเทศลาวเนาะพี่น้องแล้วก็พี่น้องทางต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องเพิ่มครสวรศ์อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะในวันที่25เนาะแล้วก็ครสวรศ์เองก็ได้มีโอกาสมาผูกแขนพี่น้องเนาะอยู่แถวอันหลักสี่อยู่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะได้มากับเอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่นชวนมาแล้วก็เลยพาเพิ่นมา พี่น้อง ไปติดตามไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าเพิ่นมีเมนูอาหารอิหยังเนาะพี่น้อง ใส่กับข้าวแล้วก็งานผูกแขน ในเช้าวันนี้เนาะพี่น้องไปติดตามกับครสวรศ์ได้เลยเนาะพี่น้อง อันนี้คือภาพบรรยากาศเนาะบรรยากาศของอัน เรือนผูกแขนเนาะพี่น้อง ครสวรศ์เองก็ได้มีโอกาส มานำเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่น ให้พามาเนาะพี่น้องก็เลย พาเพิ่นมาเนาะ เฮาไปเบิ่งเลยว่ามีเมนูหยังแหน่เนาะพี่น้อง ในงานผูกแขนเพิ่น งานผูกแขนพี่น้องเอื้อยนะครสวรศ์เองก็เลย พาเอื้อยมา เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องว่ามีเมนูหยังแหน่เนาะ คือเตรียมงานอันเฮ็ดกินสิผูกแขนอยู่เนาะพี่น้อง ผูกแขนพี่น้องบ้านหลักสี่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ อันนี้ก็เจ๊ไอเพิ่นกำลังซอยซี้นอยู่
สบายดี
โดย ครสวรศ์เองก็ได้มาร่วมงานผูกแขนพี่น้องเนาะ เอื้อยเพิ่นชวนมาก็เลยแบบ ก็มานำเพิ่นเนาะ เอื้อยเพิ่น ซอยเหยื่อข้าวปุ้นอยู่เนาะพี่น้อง
คนหลายบ่วานนี่ จักคนวานนี่
โอ้ยมาบ่ได้ได้ใส่น้ำมาแล้วก็ย้ายให้ลูกให้หลาน
เป็นบ่ แล้วงานบ่ได้หอนหาลูกหลาน ได้อยู่ดอกมันหักมันได้หา
ได้นะได้อยู่ มาแล้วก็ย้ายให้ลูก
มาก็ไป มาคือไปได้คือไปทางกะมานี่เฮาฮอด จะบ่ เจ้เพิ่นเจ้ประดกคำหมื่น เจ้แต่ ใกล้กับเพื่อนบ่ตายแล้วพี่น้อง
2 โลนะเฮ้ย
จักโลเนี่ย
ตอนนี้เพิ่นกำลังเกียม เฮ็ดกินใส่ ผ้าขาวเนาะผูกแขนเนาะพี่น้อง หอมน้ำกระปุ้นเด้
เด้นะ กินได้ไหม
ใครเบิ่งแนะนำกับคุณนะ
เออหอม
มีมืออายได้เห็น
หม้อน้ำกระปุ้นเออเจ้ามานะ
มา
เจ้าบ่
จนเด็ก
มาจะได้จากเมือง
มันคือ น้ำกระปุ้นเนาะพี่น้องหรือว่า น้ำยาขนมจีนเนาะ
จนเหงานอน
ค่อยนอนวันผักคืน
ว้าว
ว้าวไปตัวที่ไอ้
ก็คือเอื้อยคอนสวรรค์เองเนาะเจคอมเพิ่น สบายดี FC ทางฝั่งไทยเนาะ
สบายดี FC ทางฝั่งไทยเด้อ
ฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อพี่น้อง เอื้อยเพิ่นกำลังซอยเหยื่อกระปุ้นอยู่นะตอนนี้ หรือว่า เหยื่อขนมจีนเนาะขนมจีนน้ำยา
มาเด้อมาเด้อ
ว่าที่ส่วนบ่ตายมานำหั่นแหละแต่ว่าโอ๊ยคือสิบ่มาดอกเพิ่นน่ะคาเวียก ก็เลยบ่ได้ชวนเพิ่น ไปหมู่ก็ไปนำกันอยู่ มาบ้านติดภารกิจไผมันเนาะ
มีชาร์จจังบ่ได้
มันผักบ่จักมันลงไป
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องบัดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะแล้วก็พี่น้องทั้งต่างประเทศ
อะไรอยากขายอีหลี
นี่อันนี้คือเพิ่นกำลังตัก น้ำยาขนมจีนอยู่เนาะพี่น้อง หรือว่าน้ำข้าวปุ้นเนาะทางฝั่งลาวเขาเอิ้นก็ดี กำลังตักน้ำข้าวปุ้นเนาะพี่น้องนี่ก็ เหยื่อ อันนี้ก็เหยื่อเนาะพี่น้องเหยื่อครับ
ลงมัน
<laughs>
ลง
ธรรมชาติดีเนาะเฮือนหั่นนะ อยู่ในนาเนาะ
อยู่ในนา
เฮือนเพิ่นก็อยู่ในเขตอยู่ในนาเนาะพี่น้อง มี เป็ดมีไก่เพิ่นเลี้ยงไก่เป็ดหลาย หิวข้าวมาแล้วซะเจ้ บ่ได้กินบ่คืนนี่ฮะ
บ่ได้กินเด้เพิ่นบ่ให้กินเมื่อคืนเนี่ย ปิ้งหัวเป็ดกระโดดเป็ดกระโดดไก่กระไหลเอื้อยเมื่อคืน
<laughs> ว่า
เมื่อแม่ว่ะมันเด็กเลยว่ะสุกได้
ขึ้นหน่อยแค่นั้น
ได้แล้ว
ต้มหม้อต้มหมูเนาะ
เอามาอะไรเด้
หม้อต้มหมูหมูบ่จ้ะวะ
หมูแหละ
หมู หม้อต้มหมูพี่น้อง
ข้าวต้มเป็นโต ข้าวต้มแบบว่าแบบหมูน้ำปลา
หมูน้ำปลาบ่นี่
พอแต่บ่ได้
อันนี้คือต้มหมูน้ำปลาเมืองลาวเด้อพี่น้อง แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยอ่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นอีหยัง นี่ก็คือ <coughs> ปิ้งหมูเนาะพี่น้อง ปิ้งหมูสิเฮ็ดหยังเนี่ย
เป็นลาบ
เพิ่นเฮ็ดลาบบ่ เพิ่นสิลาบเด้อพี่น้อง
กินอย่างเดียว
ปิ้งหมูเพิ่นสิเฮ็ดลาบเด้อพี่น้องนี่ อันนั้นคืออัน เพื่อนอัน ผู้เพิ่นสิผูกแขนเนาะเราซื้อได้ก็เอื้อย
ตุ้ย
ฮะ
ตุ้ย
เพื่อนสตุ้ยเนาะเอื้อยตุ้ยเนาะ เพิ่นสิผูกแขนจักหน่อยก็คือสิได้ ผูกแล้วแหละ ให้เพิ่นซอยซี้นหมูเนาะเพิ่นสิลาบพี่น้องเพิ่นหลังจากเพิ่นสิปิ้งมาแล้วอะนะ
บ่มีวันปานนั้น มันยังบ่ได้มาเนาะ ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนหลายบ่ของปิ้งมาใหม่ๆเนาะ
ข่อยเห็นบักเทิมทางใจ
สิลาบหมูเมนูก็ดี ลาบหมูแล้วก็หยังก็เอื้อย
ลาบหมูแกงไก่
มีลาบหมูมีแกงไก่เดี๋ยวเขาจะเจีย ให้ไปเบิ่งแกงไก่เนาะพี่น้อง ทางฝั่งไทยเฮาทางลาวเฮาก็ดี อันนี้คือแกงไก่ไก่บ้านนะบ่
ไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่เลี้ยงเอง ไก่เราก็หลายๆเลย เราเลี้ยงเองเอาไก่ในเฮือน ครัวอัน เฮ็ดกินในงานผูกแขนนี่แหละเนาะพี่น้อง
ซอยยัง เด้อเพิ่นสู่ขวัญแล้วเด้อ อย่าเอาตัวดวงใหญ่นะ อันใหญ่มา
เจ้าบ่ได้เข้าไปแล้วเอ้ยเพิ่นสิสู่ขวัญแล้วได้
ยัง
นี่ ไก่เพิ่นก็หลายๆพี่น้องนี่ เพิ่นเอาไก่ในครัวเพิ่นเองนี่แหละเนาะ มาแกงเนาะ
ไป
มึงบ่ได้ใส่มะนาวบ่
ไปเอ้ย มีผู้เฒ่าเตี้ยแท้
บ่ มีก็บ่มี
กำลังซาว
นี่บ่อึดกูหันการเมือง
เนาะ
นั่น
น้อง
เมื่อเอามึงเลยง่าย
บ่
กำลังซาวลาบหมู
ป้านะแห้งแล้วแล้วเลยขอบคุณบ่มีเลยไปแม่
กำลังซาวลาบหมูเนาะพี่น้องตอนนี้ฮะ
มาน้ำปลาแดกไป
น้ำปลาแดกลงมานี่
พอลงแล้วนะก็แค้นนะสาว
ใส่เบิดนี่นายหมอ
น้ำ
อาผู้บ่มีตัวใหญ่ดำทองน่ะมัน
ที่มึงดูกู
ปิดหมด
มันจางมันใส่มันยังมามันยังปรุงอยู่
เบิ่งสีสันก็เป็นตาแซ่บเนาะ บางกี้นี่ฮะบ่อยากจะเอาไปได้
ใส่เลยบ่
ซาวแล้วนะ ผักหอมลงบัดนี้
ซิมดูจ้ะนะ
ปัสยังบ่เผ็ดอยู่
ทหารน่ะกินหลาย อะไรค่อยพอสิเอาทหารมาดำนาบาดนี้
พอดีโลดจะใส่
ทหารมาดำนาบัดนี้ข่อยว่าทหารกินหลาย เอาเพื่อนทหารบอก
หอมมา เอาหอมปอมเนาะ เฮ็ดแก้วนะบ่ได้มีอันนั้นนะบ่บ่ได้มีหาต้องหอมปอมนะบ่
บ่ ตำใส่รถก็ได้
จะมันอึด
ตำใบมันน่ะมีอะไรใบ
มีใบมันก็บ่มี หอมเสริมละบัดเนาะ
ได้ปิดหน้าต่างไปดิ ฮะ ตอนนี้กำลังสิผูกแขนนะพี่น้อง ผูกแขนทำลาบาสี
แขนและถือสร้อยวัดหน่อยใจสังวานอาหารหลายเรือมากอันตรภาพครอบทุกสิ่งทุกอัน พักผู้ขั้นและหมากปีข้าววีแกงนาวดา เพื่อจะได้ทำลาบาสีสู่ขวัญให้แก่นางตุ้ยนี้ และผู้ที่ดำดินมาหอดหลอดฝ่ามาถึงมาหอดครอบหอดครัวหอดพอหอดแม่หอดลูกหอดผัวแล้วแต่ทีนี้ต่อไปขอให้เจ้านั้นจงหายเคราะห์หายเข็ญหายพยาธิโรคาอยู่ดีมีแฮงและมีอายุวันนะสุขาวละให้มันยืนมันยืนเด้อ
สาธุ
เอาแล้วหมดเลย
หมดอีกแล้ว
ลมบ่พัดลมพัดลมก็มีที่บ่จ้า
ปิดพัดลมก่อน ปิดพัดลมก่อน
ฮ้อนเสียงบ่ได้ฮ้อนนะ งามเขาแน่ ยังพัดลมเทิงบ่ทางหลังมานั่นนั่น ไม่ใช่ได้แพ้ใหม่ของทำในอาหารบนนี้ไม่ใช่
ผ้าเบี่ยงเนาะ เดี๋ยวเอาแพไม่เท่ามาพาดรถนี่
ยัง นี่
เด้ผู้นี้เด้ผู้เสื้อขาวนี่เด้
เราค่ะ
พาดรถ
เนาะต่อไป
มา
บรรดาเฒ่าแก่นางลงอย่างที่
ถุงยางเรา
ตอนนี้กำลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
เข้าพิธีผูกแขนเนาะพี่น้อง
นั่งลงนกอะไรนี่แหละ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มีอะไรเลยไม่ถัก
สัพเพกาเมจารุเกสิริสิมาลาคติจคาลิติวิมาเนทิเทระสัสสะคาเมตโลคาเน เทหาวทุติกิเตกุมาจายันตุเทวาสาลสาวิสเม ยะคาคันธาปนาคาทิสัตตาสันติกิยังววัจจนังสาธุเมสุนันตุธรรมสาวนักโลยังผาสันตา ธรรมสาวนักโลยังผาสันตาธรรมสาวนักโลยังผาสันตา
โอ้ยอายออกมาในไม่เถาอยากอยู่ นี่ไม่เถานี่เคยเห็นจะถือ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
มีแต่พี่แต่น้องเนาะพี่น้องบ่ได้เว้าคนหลาย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต ใครเนี่ยที่เขา
<laughs> ขายติบข้าว
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังอนุวัตตานันติสีวิตังยาวานิพานังสารนังคัสสามิตุติยัมปิพุทธังธัมมังสังฆัง อายุวัตตานันติสีวิตังยาวานิพานังสารนังคัสสามิ สีสีอาติเลอเนกาสวัสดีความสุขะความสามัคคีความ เมตตาไมตรีจงเกิดมีแก่เธอแก่พวกคันขอให้สุขสำราญยาสุขเท่าตาบต่อเข่าของภรรยา ทั้งบุตรีบุตราและลูกเต่าขอให้เป็นเจ้า
นี่เพิ่นผูกแขนให้แม่เฒ่าก่อนเนาะพี่น้อง
แล้วบ่ได้กินไก่บ่
แม่เฒ่าเจ้าเฮือน
คอยผูกเลยคอยออกเจ้าเขา
คือบ่ให้
คอยผูกคอยเขาคอยออก
แม่เฒ่าตัวหนึงบ่ไก่
เย็นก็เขากัน ไก่สองตัว
เออแม่เฒ่าตัวหนึงซะ
อาตู้น
ตัวหนึง
อาตุ้ยบ่ให้ป้าเด้อตุ้ยเด้อเรื่องไก่นะ เอาไผ่ผูกแขนแป้ทหาร
กำลังสิผูกแขนให้แม่เฒ่าเนาะ เจ้าเฮือนเจ้าซาน
เขาดีกว่า
เอาผายนะยุ เอาผายนะ ออกไปแป้ทหารนะ
เจ้าว่าเราเด้อ ผู้คนใส่คนเจ้ามา ผู้คนควาย คนเจ้าอยู่
จับแล้วบ่
แล้วความเจ็บปวดเจ้าได้เด้อ แม่เฒ่าทองไข่ให้เจ้ามี แล้วแต่นี้ต่อไปให้เจ้าหมั่นเหมือนดังพระศรี ให้เจ้าดีเหมือนดังพระเจ้า ให้ได้อยู่เขานำลูกนำหลาน ให้ได้ทำบุญให้ทาน เป็นของนักปราชญ์ ให้เจ้าสลาดทำบุญให้ทาน ให้พาลูกพาหลานทำบุญไถ่ขวาง แล้วเจ้าศาสนาถึงเจ้าด้ามประการทั้งแปดคนแดดได้โหหัง จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง มั่นยืน มั่นยืนเด้อ อ้าว
สาธุ
โอ้ ให้มันยืน
ผูกแขนแม่เฒ่าเนาะพี่น้อง
เข้ามา
เอาลูกออกมาดูก่อน
ผูกมันก็ได้
แขนเอามา เอาแล้วก็มา
ผูกไปโลดแม่เฒ่านะ
มายาย
มาแม่ขวัญ แปะใส่บ่ 200 ปี
เอาหลายหลาย
อายุแล้วเท่าไหร่
พอดีเลยเนาะ
อายุแล้วเท่าไหร่แม่เฒ่า
อายุค่ะ อันนี้ฮะ อันนั้นเท่าไหร่ก็อายุนะ
98 อายุ
อันนี้ฮะ อันนั้นนะ อันนั้นลูก อันนั้นสาวสาย
98 แล้วเลขควาย
เด้
ตีสแต่เลข
โดย
อ๋อ
แม่นแล้ว
ลูกชายกกลาว
ผู้ที่สอง
ผู้ที่สอง แม่นแล้ว
แม่ใหญ่ ผู้ใดแม่ใหญ่
โดย
บ้านไผ่ บ้านไผ่นั่นน่ะคือพ่อเจ้า
ฮะ
พ่อเจ้าบ้านนาคูนะ เราอยู่บ้านไผ่
บ้านไผ่
บ้านไผ่พ่อเรานะ
กกกับเบาซ้อนเหรอวะ
เบาซ้อน
แม่น
ลืมเบาซ้อนนะ
มาฮอดนี้คอนสวรรค์เองก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะพี่น้อง พบกันในคลิปต่อไปเนาะ ว่าคอนสวรรค์จะลงคลิปหยังอีกเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ แล้วก็พี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเนาะ บ่ว่าจะเป็น FC ของบ่าวต้า หรือก็ FC ของคอนสวรรค์เองเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ คอนสวรรค์ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี